สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็เจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะเอามาพูดคุยกันนะครับในช่วงแรกของรายการในช่วงเจาะเศรษฐกิจก็จะไปพูดคุยกันเรื่องของธุรกิจที่ เป็นดาวรุ่งแล้วก็เป็นดาวร่วงในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพูดคุยกับอาจารย์วชิระ คูณทวีเทพผู้อำนวยการสถาบันยุทธศาสตร์การค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งวันนี้วันศุกร์ครับก็จะไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับช่วงเก็บตกเศรษฐกิจเรื่องราวของ จี ดี พี ของ เอส เอ็ม อี ไทยในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับก็คาดการณ์กันว่าน่าจะมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ร้อยละ สองจุดห้า ถึงร้อยละ สามจุดห้า นะครับเป็นอย่างไร เดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคล ลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ ธนาคารออมสินครับได้เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมในโครงการคุณสู้เราช่วยนะครับโดยจะลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นการเพิ่มช่องทางในการลงทะเบียนให้กับ ลูกหนี้ซึ่งโครงการคุณสู้เราช่วยนี้จะแบ่งมาตรการออกเป็นสองมาตรการด้วยกันนะครับก็คือมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์ซึ่งจะเป็นการลดภาระดอกเบี้ยเน้นการตัดชำระเงินต้นโดยลูกค้าสินเชื่อเคหะหรือว่าสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกินห้าล้านบาทและทำสัญญาก่อนวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มีสถานะ บัญชี จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้คือหนึ่ง เป็นลูกค้าที่ค้างชำระเกินกว่าสามสิบวันแต่ไม่เกินหนึ่งปีหรือว่าสองเป็นลูกค้าสถานะปกติหรือค้างชำระไม่เกินสามสิบวันที่มีประวัติเคยปรับโครงสร้างหนี้ตามมาตรการแก้หนี้อย่างยั่งยืนตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับหรือตามหลักเกณฑ์ Responsible Lending ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งธนาคารออมสินจะส่งข้อความเป็น เอส เอ็ม เอส หรืออาจจะเป็นข้อความแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชัน MyMo ให้กับลูกค้าที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์นี้เพื่อให้มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านทางช่องทางของธนาคารนะครับทั้งทางเว็บไซต์ของธนาคารหรือว่าทาง MyMo ก็ได้นะครับส่วนอีกมาตรการหนึ่งเป็นมาตรการจ่ายปิดจบซึ่งจะช่วยลดภาระหนี้ให้กับลูกหนี้ เอ็น พี แอล ที่มีภาระหนี้คงค้างไม่เกิน ห้าพัน บาท จะได้หลุดพ้นจากสถานะหนี้การเป็น เอ็น พี แอล นะครับโดยจะจ่ายชำระหนี้ปิดบัญชีร้อยละสิบของภาระหนี้คงค้างซึ่งผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหรือว่าติดต่อที่ call center จี เอส บี Contact Center ครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าก็ได้เช่นกันนะครับกดเก้าสิบเก้าด้วยนะครับได้เก้าสองตัว วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบไดอารี่ซึ่งเป็น box set จากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan Ignite Thailand นะครับซึ่งจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มธุรกิจรายย่อยหรือว่าเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับโดยจะให้วงเงินสินเชื่อ จำนวนหนึ่งล้านบาทแล้วก็อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ร้อยละ สองจุดห้า ต่อปีนะครับในช่วงสองปีแรกเป็นอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่นะครับช่วงสองปีแรก ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Soft Loan Ignite Thailand นะครับซึ่งเหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มธุรกิจรายย่อยและก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ย ช่วงสองปีแรกจะเป็นแบบคงที่ครับอยู่ที่ร้อยละ สองจุดห้า นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Soft Loan Ignite Thailand ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสิน เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าธุรกิจรายย่อยและก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยธนาคารจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวนหนึ่งล้านบาทนะครับคำถามคือว่าการคิดดอกเบี้ยเนี่ยช่วงสองปีแรกจะคิดแบบคงที่ อยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมจากกรุงเทพมหานครครับขอแสดงความยินดีกับคุณกฤติยาชนนิพัฒน์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของธุรกิจที่เป็นดาวรุ่งแล้วก็ดาวร่วงในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพูดคุยกับอาจารย์วชิระ คูณทวีเทพผู้อำนวยการสถาบันยุทธศาสตร์การค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวิพัฒน์ครับ
ครับ ปีหน้าเป็นยังไงฮะอาจารย์ตื่นเต้นเลยนะฮะเนี่ยใจระทึกเลยครับ
ครับปี <laughs> ปีปีหน้าก็ ถามว่าเป็นยังไงก็น่าจะต้องรอลุ้นกันอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถ้ามาดูในเรื่องของฝั่งธุรกิจเองนะครับ ก็ ต้องบอกครับว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ เราประเมินค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าด้วยแนวโน้มด้วยเทรนด์ต่างๆที่มานะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จับประเด็นของเทรนด์แล้วก็เรื่องของสถานการณ์ในปีหน้าที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะครับโดยปีหน้าเนี่ยเทรนด์ที่จะมาก็คือเรื่องของ
ครับ
อี เอส จี นะครับก็คือจะ
อีเอสจีใช่ไหมฮะ อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่ครับก็จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของธรรมาภิบาลเรื่องของอะไรพวกนี้นะครับจะเข้ามาเรื่องของสุขภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของดิจิทัลนะครับซึ่งจะเป็นสามเทรนด์ใหญ่ที่ ในปีหน้าเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากขึ้นแล้วเราก็จะ
อืม
ได้ยินคำเหล่านี้เยอะมากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในธุรกิจที่เป็นดาวเด่นเนี่ยเราก็เลยจะประเมินนะครับจากข้อมูลที่เรามีการสำรวจการเก็บข้อมูลแล้วก็ข้อมูลทางด้านของทุติยภูมินะครับก็คือเก็บจากทางด้านของตลาดหลักทรัพย์เองหรือแม้แต่ทางด้านของ
ครับ
ตัวเลขการนำเข้าการส่งออกตัว ดัชนีอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเราก็มาประมวลผลดูทิศทางแนวโน้มว่าในปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
โดยอันดับแรกครับก็คือจะเป็นอันดับ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจทางการแพทย์แล้วก็ความงามอันนี้ยังคงเป็นธุรกิจดาวเด่นอันดับหนึ่ง แต่มาพร้อมด้วยกับธุรกิจพวก Cloud Service แล้วก็ธุรกิจ Cyber Security นะครับซึ่งถือว่ายังคงเป็น ธุรกิจที่มีความโดดเด่นอยู่ในปีที่จะถึงนี้ถึงแม้ว่าแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจจะชะลอตัวหรือจะขยายตัวแต่ยังไงสองธุรกิจนี้ก็ยังคง มีแนวโน้มที่จะก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับ ครับโดยโดยเฉพาะเรื่องของ Cyber Security นะครับเพราะว่า ปัจจุบันนี้เราเข้าสู่ยุคของการเป็นดิจิตอลใช้ดิจิตอลข้อมูลต่างๆอยู่บน cloud service ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความจำเป็นเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่ยังไม่ค่อยมีคู่แข่งเข้ามามากนักเพราะจะต้องอาศัยผู้ชำนาญการมีเทคโนโลยีในการป้องกันเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเนี่ยตรงนี้ก็ยังคงสามารถที่จะทำรายได้และกำไรได้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับสำหรับธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
Cloud Security นะครับส่วนอันดับสองเนี่ยจะเป็นพวกโซเชียลมีเดียและ online entertainment นะครับประกอบด้วยกับทางด้านของธุรกิจยูทูบเบอร์แล้วก็รีวิวเวอร์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ยังเป็นธุรกิจที่มาแรงในปัจจุบันนี้นะครับ
อืม
ส่วนอันดับสามจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านของ e-commerce นะครับแล้วก็ธุรกิจ Soft Power ของไทยโดยเฉพาะทางด้านของซีรีส์ภาพยนตร์นะครับแล้วก็ธุรกิจโฆษณาและสื่อออนไลน์อันนี้จะเป็นธุรกิจสามอันดับที่ที่ขึ้นมานะครับส่วนธุรกิจอันดับสี่จะเป็นธุรกิจงานคอนเสิร์ตมหกรรมแสดงสินค้าธุรกิจอีเวนต์และก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับ
นะครับซึ่งเป็นธุรกิจ ที่มีความโดดเด่นในปีหน้านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมาพร้อมกับคำว่า entertainment นะครับหรือว่าจะเป็นธุรกิจที่มากับทุกเทศกาลต่างๆนะครับก็ก็เป็นธุรกิจที่เข้ามานะครับนอกจากนั้นแล้วก็ธุรกิจความเชื่อสายมูฮวงจุ้ยอะไรพวกนี้นะครับ
โอ้โห ขาดไม่ได้อาจารย์
ก็เป็นธุรกิจที่กระโดดถูกครับ <laughs> เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ทีแรกเราก็ไม่คิดว่าจะมีความโดดเด่นกว่าปีที่ผ่านมานะครับปีนี้กระโดดขึ้นมาอยู่อันดับห้าเลยนะครับถือว่ามีความโดดเด่นค่อนข้างสูง
ฮะ
ครับ
ปีที่แล้วอยู่อันดับเท่าไหร่อาจารย์
แล้วก็ ปีที่แล้ว
สายมูเนี่ย
ปีที่แล้วเนี่ยสายมูอยู่อันดับเจ็ดหรือแปดประมาณนั้นครับ
โอ้ ขึ้นมานะฮะโอ้มีแนวโน้มจะขึ้นที่หนึ่งเหมือนกันนะอาจารย์ทำเป็นเล่นไป
ก็ก็ อ่าก็ไม่แน่นะครับ
ไม่แน่นะฮะทำเป็นเล่นไป
<laughs> ไม่แน่นะครับเพราะว่าธุรกิจต้องบอกอย่างนี้ครับธุรกิจสายมูหรือว่าพวกหมอดูฮวงจุ้ยเนี่ยต้องต้องยอมรับครับว่าเป็นธุรกิจที่มาแรงในในสังคมไทยและสังคมเอเชีย
ครับ อ่า
นะครับเพราะว่าคนเอเชียส่วนใหญ่เองเนี่ยไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เราจะนึกถึงอันแรกเลยคือวัดวาอารามจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนยังไงแบบไหน
อ่า
ซึ่งก็จะมีตั้งแต่จีนไต้หวันฮ่องกงอะไรพวกนี้นะครับหรือแม้แต่เพื่อนบ้านเราเอง
โอ้อินโดอินเดียไปหมดเลยนะฮะอาจารย์
ถูกครับใช่ <laughs> อย่างบางทีปีหน้าอาจจะขอให้เฮงเฮงรวยๆก็อาจจะไปที่ประเทศนู้นประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ซึ่งประเทศไทยเองเราก็ขึ้นชื่ออยู่เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับสายมูในต่างประเทศครับ
ครับ ครับอ่า
ครับ เพราะฉะนั้นต่อมานะครับจากธุรกิจสายมูก็ข้ามมาทางด้านของธุรกิจเงินด่วนโรงรับจำนำแล้วก็ธุรกิจประกันภัยประกันชีวิตอันนี้จะอยู่อันดับห้าเช่นเดียวกันกับธุรกิจความเชื่อสายมูนะครับเขาเรียกว่าธุรกิจป้องกันความเสี่ยงนะครับก็คือ
อืม ป้องกันความเสี่ยง
ถูกครับก็คือเหมือนกับว่าในปีหน้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรเสี่ยงอะไรมาบ้างนะครับก็ก็จะเป็นธุรกิจที่มีความโดดเด่นขึ้นมาในปีหน้านะครับ ธุรกิจอันดับหกเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ให้บริการผ่านแพลตฟอร์มนะครับแม่บ้านรายวันหรือพวกซ่อมอุปกรณ์ที่ เวลาปัจจุบันเนี่ยคนในเมืองส่วนใหญ่นะครับก็จะเรียกหาแม่บ้านหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าบ้านหรือว่า สถานที่ต่างๆเนี่ยไม่สะดวกที่จะมีคนพักอาศัยหรือแม่บ้านประจำบ้านก็จะใช้แม่บ้านรายวันนะครับแบบนี้ก็เรียกเป็นครั้งคราวนะครับ
อืม
มากขึ้นนะครับแล้วก็ธุรกิจผับบาร์คาราโอเกะก็จะอยู่ในอันดับหกเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ธุรกิจอันดับเจ็ดนะครับเป็นธุรกิจน้องใหม่อันแรกเลยก็คือธุรกิจคลินิกกายภาพ
คลินิกกายภาพอืม
นะครับ ซึ่ง ใช่ครับ ซึ่งเป็นธุรกิจที่เริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทมากนะครับโดยเฉพาะกลุ่มในเมืองใหญ่นะครับหัวเมืองใหญ่เนี่ยจะจะเห็นได้ค่อนข้างเยอะนะครับธุรกิจกายภาพเนี่ยอาจจะเป็นธุรรูปแบบสองรูปแบบคือหนึ่งเป็นลักษณะของทางการแพทย์
ครับ
ที่เหมือนกับว่าเป็นเจ็บนู่นเจ็บนี่หรือว่าเป็นเป็นข้อเท้าพลิกหรืออะไรแบบนี้ครับก็จะมากายภาพที่คลินิกนี้กับอีกอันนึงคือเป็นลักษณะของ
อ๋อ
กายภาพนักกีฬา ลักษณะคล้ายๆเป็นการนวดนวดเหมือนกันหรือเป็นลักษณะของการกายภาพลักษณะแบบเชิงเชิงนักกีฬาแบบนั้นนะครับซึ่งก็จะมีบทบาทมากขึ้นนะครับแล้วเราจะเห็นได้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 จากตามห้างใหญ่ๆหรือว่าตามคลินิก นะครับที่ถูกแยกออกไปนะครับก็จะจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าจะเป็นคลินิกกายภาพ
ครับ
โดยตรงโดยไม่ไม่ได้มีการรักษาในลักษณะของการตรวจหรือว่าการรักษา กินยาหรืออะไรประมาณนั้น
ฮะ
นะครับ ธุรกิจอันดับเจ็ดร่วมก็จะเป็นพวก อี วี Charging นะครับแล้วก็ธุรกิจรถยนต์ อี วี ต้องยอมรับว่าในปีหน้าเนี่ยธุรกิจนี้น่าจะมาแรงเพราะยังได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐบาลแล้วก็ราคารถยนต์เองเนี่ยก็ไม่ไม่ได้แพงเหมือนกับรถยนต์สันดาปนะครับหรือไฮบริดนะครับก็ยังคงเป็นที่นิยมสำหรับเด็กเจเนอเรชันรุ่นใหม่นะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีธุรกิจสัตว์เลี้ยงขายอาหารอุปกรณ์แฟชั่นแล้วก็ดูแลสัตว์นะครับ
ครับ อืม โอ้นี่น่าสนใจนะอาจารย์
ส่วนธุรกิจ ใช่ครับก็เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับครับคุณได้ครับว่า คนเราแต่งงานแล้วไม่ค่อยมีลูก
ครับ
นะครับ หลายคนก็จะเราจะได้เห็นตามสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ย เลี้ยงน้อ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 งหมาน้องแมว
ฮะ
ก็จะเรียกเป็นลูกนะฮะ <laughs> แล้วก็จะดูแลกันอย่างดี
ดีกว่าคนอีกฮะอาจารย์
นะครับ ใช่ครับก็คือโอ้โหของบางอย่างนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบแพงแล้วก็แบบโอ้โหนะ <laughs> คือคือเหมือนกินกินอาหารเหลาได้หลายมื้อฮะซื้อซื้อของให้กับกับน้องหมาน้องแมวนะครับอันนี้
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็ต่อมาอันดับแปดนะครับก็จะเป็นธุรกิจทางด้านของการเงินบริการฟินเทคนะครับแล้วก็ตู้หยอดเหรียญพวก เครื่องดื่มอาหารแล้วก็เครื่องสะดวกซักต่างๆอันนี้ก็มาอยู่อันดับแปดพร้อมๆกับเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็ทัวร์แล้วก็ธุรกิจต่อเนื่องนะครับ ส่วนธุรกิจอันดับเก้าก็จะเป็นพวกโทรคมนาคมนะครับแล้วก็ ธุรกิจโลจิสติกทนายความแล้วก็ตรวจสอบบัญชีแล้วก็สตรีทฟู้ดนะครับแล้วก็ตลาดนัดกลางคืนอันนี้อยู่อันดับเก้า
อืม
นะครับส่วนอันดับสิบนะครับก็จะเป็นธุรกิจอาหารเครื่องดื่มพลังงานทดแทนนะครับพวกโซลาร์เซลล์แล้วก็โรงพยาบาลหรือคลินิกเกี่ยวกับสัตว์นะครับอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจดาวรุ่งสิบอันดับครับ
ครับก็มีแนวโน้มที่ดีๆทั้งเลยฮะแต่ละอย่างแต่ละอย่างอ่าเดี๋ยวไปลองไล่เอ่อที่ร่วงกันฮะคุณหมอ <laughs> อาจารย์ฮะ
ครับธุรกิจดาวร่วงนะครับต้องต้องยอมรับครับว่าธุรกิจจำหน่ายและให้เช่า
รุ่งไปแล้ว อืม
ซี ดี ดี วีดี อันนี้นะครับ
อ๋อ
เป็นธุรกิจที่เราจะเห็นว่ายังยังคงมีการเปิดอยู่แต่ก็เริ่มที่จะหายหายไปแล้วในการให้เช่าพวก
อืม
ซี ดี ดี วี ดี นะครับอันนี้ก็จะเป็นธุรกิจที่ร่วงเป็นอันดับหนึ่งคือคะแนนน้อยที่สุดนะครับ
ครับ
ร่วงมาอันดับสองนะครับก็จะเป็นพวกสื่อสิ่งพิมพ์ที่ไม่มีแพลตฟอร์มออนไลน์ นะครับแล้วก็ธุรกิจอันดับสามจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับคนกลางผลิตและก็จำหน่ายที่เก็บข้อมูลพวก ซี ดี ดี วี ดี thumb drive หรือการ์ดอื่นๆนะครับที่เราใช้เก็บความจำเมื่อก่อนเนี้ยเวลาที่เราจะใช้
อืม
นะครับส่งข้อมูลหรืออะไรเงี้ยบางทีใช้ handy drive หรือ thumb drive นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเราโยนขึ้นคลาวด์แล้วก็ ส่ง password ไปทุกคนก็ดึงออกลงจากคลาวด์ได้หมด
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับ แล้วก็ร่วงอันดับสี่ก็คือเรื่องของบริการส่งหนังสือพิมพ์ครับเราจะเห็นน้อยลงเรื่อยๆแต่ก็ยังคงมีอยู่นะครับนะฮะ
อ๋อ
ธุรกิจอันดับห้าจะเป็นสิ่งทอและเครื่องนุ่งนุ่งห่มนะครับซึ่งต้องยอมรับครับว่าอันนี้เราถูกตลาดจีนเนี่ย ตีตลาดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ธุรกิจในการผลิตหรือในการจำหน่ายเนี่ย
อืม
เราเราก็ค่อนข้างที่จะลดลงนะครับ ธุรกิจอันดับหกจะเป็นเครื่องถ่ายเอกสารครับหรือการถ่ายเอกสารนะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราจะมีการใช้ iPad มีการใช้แท็บเล็ตต่างๆนะครับในการที่จะใช้แทนหรือว่าดูข้อมูลนะครับ แล้วก็อันดับเจ็ดเนี่ยธุรกิจเฟอร์นิเจอร์และ ไม้แบบดั้งเดิมไม่มีการออกแบบดีไซน์คือเป็นแบบดั้งเดิมนะครับแล้วก็ธุรกิจรถยนต์มือสองครับที่เป็นดาวร่วงร้านขายเครื่องเล่นเกมนะครับแล้วก็ธุรกิจอันดับสิบเนี่ยที่เป็นดาวร่วงก็คือ
ครับ อืม
ผลิตกระดาษแล้วก็ธุรกิจร้านโชห่วยครับอันนี้ก็จะเป็นสิบธุรกิจดาวร่วงนะครับที่จะเห็นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ครับอาจารย์อย่างนี้เอ่อมันมีสองมุมนะฮะมุมแรกคือมุมดาวร่วงก่อนก็ได้อาจารย์เขาจะต้องมีการปรับตัวยังไงหรือเปล่าเพื่อให้อยู่ต่อไปได้อาจารย์
ครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับก็คือธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยมันเป็นไปตาม กระแสหรือแนวแนวโน้มเทคโนโลยีอย่างเช่นที่ที่ผมบอกครับว่าเรื่องของ ซี ดี ดี วี ดี หรือว่าเรื่องของตัวแพลตฟอร์มต่างๆอันนี้ครับมันจะถูกเปลี่ยนหรือปรับปรับไปตามตามเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจเหล่านี้เนี่ยจะต้องมองหาธุรกิจ อื่นเพื่อที่จะรองรับนะครับยอมรับว่าธุรกิจเหล่านี้เนี่ยในการปรับตัวคือต้องต้องเปลี่ยน
อืม
หรือว่าต้องต้องปรับไปไปไปทำอื่นๆเพื่อให้คงกับเทรนด์เอาไว้นะครับ
ครับ
ส่วนธุรกิจบางธุรกิจเองเป็นการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับยุคนะครับ ก็คืออย่างเช่นธุรกิจสิ่งพิมพ์เองนะครับ จะเห็นได้ว่าธุรกิจตรงนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้จับ หรือไม่ได้ไปซื้อหนังสือตามแผง
อ่า
ขายต่างๆแล้ว แล้วเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็น ข้างนอกก็ตามเมื่อก่อนเนี้ยธุรกิจแผงหนังสือเนี่ยจะจะจะมีเกลื่อนกลาด
ครับ
นะครับ มี ทั้งนิตยสารวารสารต่างๆนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันพวกนี้หายไป เพราะฉะนั้นธุรกิจเหล่านี้จะต้องหันมาสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือว่าทำการขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์มากขึ้น อันนี้ก็ยังคงจะช่วยในลักษณะของการประวิงเวลาในในในธุรกิจให้มีการ ทรงได้อยู่ใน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 ระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในธุรกิจที่ ต้องยอมรับว่ามันเป็น downturn จริงๆ คือธุรกิจรถยนต์มือสอง
อ๋อ
อันนี้เนี่ยจะเป็นธุรกิจที่ถามว่าจะปรับตัวยังไงนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะต้องหากลยุทธ์ทางด้านการตลาด มากขึ้นสำหรับปีหน้า เพราะปีหน้าเนี่ยคู่แข่งที่มาแรงสำหรับธุรกิจรถยนต์มือสองคือรถยนต์ อี วี หรือรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งเป็นดาวรุ่งใน
เออราคามันจะถูกลงใช่
ใช่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าถามว่าต้องการรถมือหนึ่งหรือมือสองส่วนใหญ่ก็ต้องการรถมือหนึ่ง
ครับ
และในปีหน้าเนี่ยเทรนด์ในเรื่องของ อี วี Charging หรือว่าพวกสถานี อี วี เนี่ยมันจะมีมากขึ้น
ครับ
และครอบคลุมพื้นที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยรถยนต์มือสองเนี่ยจึงเป็นรถยนต์ที่ ต้องหากลยุทธ์ทางด้านการตลาดอย่างรุนแรง
อืม
ในการที่จะต้องปรับตัวและพลิกฟื้นขึ้นมา ให้ให้ได้สำหรับปีหน้า นะครับ
มันมันจะใช้อะไรอาจารย์ใช้กลไกราคาเหรอฮะมันก็มันก็ลำบากเหมือนกันนะอาจารย์
ใช่ครับ คือกลไกราคาตลาดอาจจะเป็นหนึ่งในในวิธีทีหนึ่งนะครับ หรืออาจจะเป็นกลไกในลักษณะของการให้บริการหลังการขาย
ฮะ
นะครับ เช่นเรื่องของการดูแลซ่อมบำรุง Delivery ต่างๆในในในการถึงอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
หรือปรับเปลี่ยนธุรกิจเป็นรถเช่า
รถเช่าอืม
ใช่ครับก็ก็อาจจะพอช่วยได้นะครับ ต้องยอมรับครับว่า รถเช่าก็ยังคง ถามว่า ยังคงโดดเด่นไหมก็ยังคงมีความโดดเด่นนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ได้ถึงกับติดติดหนึ่งในสิบที่จะโดดเด่นขึ้นมาขนาดนั้น แต่ว่าก็เป็นการปรับตัวสำหรับเป็นรถมือสองหรือว่าจะเป็นในลักษณะของการให้บริการ แต่มันก็มีความเสี่ยงครับในในเรื่องของการให้เช่ารถก็จะต้องดูรูปแบบหรือเทคโนโลยีดีๆว่าเราจะติดตามรถเรายังไงหรือว่าเราจะมีรูปแบบยังไงเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่าก็เป็นทางออกหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของรถยนต์มือสองได้
อาจารย์เจอเจอพฤติกรรมแบบนี้เข้าไปทำไงฮะรถมือสองถ้าสมมติเปิดเป็นเป็นให้ยืมเนี่ยนะฮะอาจารย์เอาไปยืมไปปุ๊บเอ้ยไม่ยืมเช่าเช่าเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ผมนี่ชี้ช่องเลยนะ ไม่ใช่อะไรมีพี่ผมเคยคุยกับพี่แท็กซี่คนหนึ่งเขาบอกว่ามาเล่นกันอย่างนี้แหละฮะเอาเช่ารถใหม่ๆมาเนี่ยแล้วก็ไปเปลี่ยนอะไรเอาของใหม่ออกเอาของเก่าใส่แล้วก็ไปขายในตลาดมือสองอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับ <laughs> ก็อย่างนี้บอกครับว่า
เหนื่อยเลยนะ
อาจจะต้องเป็นเป็นเป็นลักษณะของการทำเทคโนโลยีอะไรก็ได้ครับเพื่อเพื่อให้ให้รู้ก็อาจจะต้องลงทุนเล็กๆน้อยๆครับเพราะเทคโนโลยีตอนนี้ค่อนข้างที่จะก้าวหน้านะครับอาจจะต้องมีนะครับแต่โหอันนั้นก็โหดเกิน
บอกเผื่อโจทย์ไว้แล้วกันฮะเผื่อโจทย์ไว้ด้วย
ใช่ฮะ
ได้ไปคิดแทนโอ้เหนื่อยใจแทนเลยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของดาวรุ่งส่วนดาวร่วงเนี่ยอาจารย์ครับต้องมีปรับเนื้อปรับตัวอะไรบ้างหรือว่าใครต้องการเข้าธุรกิจแบบไหนต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวยังไงอาจารย์ฮะ
คือคือจริงๆเอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นเป็นลักษณะของดาวรุ่งที่ที่ต้องปรับตัวถูกไหมฮะทีนี้เป็นดาวรุ่งหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ ดาวรุ่งฮะใช่ฮะอาจารย์ดาวรุ่ง
ครับ ครับดาวดาวดาวรุ่งจริงๆเนี่ยเอ่อถามผมว่าต้องปรับตัวยังไงคือต้องดูเรื่องของความเสี่ยง
อืม
ครับคือคือเราต้องปรับตัวตามสถานการณ์ให้ทันครับ
โอ้
คือแต่ว่าอย่างที่ที่ผมบอกครับว่าธุรกิจอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นธุรกิจยังไงไม่ว่าจะเป็นเป็นภาวะเศรษฐกิจยังไงหรืออะไรแบบไหนเนี่ยธุรกิจนี้ยังคงอยู่ได้เพราะว่ามันมีความสำคัญแล้วก็ยังไม่มีคู่แข่ง นะครับแล้วธุรกิจทุกธุรกิจเองเนี่ยใช้เทคโนโลยีหมดแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย สบายใจได้ระดับหนึ่งแต่อย่างธุรกิจอีคอมเมิร์ซหรือพวกยูทูบเบอร์หรือพวกรีวิวเวอร์อันเนี้ยครับ จริงๆก็โดดเด่นนะครับแต่ว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของการแข่งขัน
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีหน้าเองเนี่ยมันต้องมาดูกันว่าจะมีการตัดราคากันไหมหรือว่ามีการดั้มราคากันไหมนะครับว่า ตรงนี้จะเป็นสิ่งสำคัญในในเรื่องของระดับรายได้หรือกำไรที่กลุ่มกลุ่มนี้จะได้รับซึ่งส่วนใหญ่สิบธุรกิจเนี่ย ต้องยอมรับคำว่า หลายๆอย่างเนี่ยมีคู่แข่งเข้ามาค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าเนี่ยแนะนำเรื่องของกลยุทธ์การตลาด
อืม ครับ ครับ
หรือแนวแนวทางในการเขาเรียกว่า ฉีกกฎการตลาดบ้างก็ได้ นะครับไม่ต้องใช้ราคาใช้รูปแบบอื่นๆเพื่อให้ธุรกิจของตัวเองอยู่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆมันมีแนวแนวคิดอันหนึ่งครับเขาบอกว่าถ้าเราแข่งกันด้วยราคาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะเจ็บก็คือเรา
อืม ใช่
ครับ เพราะฉะนั้นราคาเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราทำเป็นโปรโมชั่นได้แต่อย่าใช้ยาวนะครับเราควรหารูปแบบอื่นในการที่จะจูงใจลูกค้าให้อยู่กับเรานานๆ
ครับ
ด้วยการผูกมิตรหรือว่าเอ่อ friendly หรือว่าบริการที่ดีนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้จะทำให้ธุรกิจเรายั่งยืนครับ
ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์วชิระคูณทวีเทพนะครับผู้อำนวยการสถาบันยุทธศาสตร์การค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจในช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจเรื่องราวของ จี ดี พี ของ เอส เอ็ม อี ไทยเราในปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับส่วนคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Soft Loan Ignite Thailand ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่นำเสนอสำหรับกลุ่มลูกค้าธุรกิจรายย่อยและก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยจะมีวงเงินสินเชื่อจำนวนหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับ คำถามคือว่าในช่วงสองปีแรกธนาคารจะคิดดอกเบี้ยเป็นแบบคงที่ อยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ